สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกรีนบอลไทย เราจะมาสกรีนเรื่องราวของฟุตบอลไทยในแบบสบายๆกันเช่นเคย ก่อนจะเริ่มกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ และในครั้งนี้เราจะมาสกรีนเรื่องราวของ 5 ผลงานเด่นทีมชาติไทยในยุคของอากิระ นิชิโนะจะเป็นอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ข้อที่ 1 ไม่ใช้ทีมงานจากญี่ปุ่น บ่อยครั้งที่ทีมชาติไทยเลือกใช้บริการโค้ชชาวต่างชาติมาทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับทัพช้างศึกนะครับ และทุกๆครั้งโค้ชคนนั้นก็จะมีทีมงานคู่ใจคอยติดสอยห้อยตามมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นในยุคของวินฟริดเชเฟอร์ที่พกมาโน่โพกิ้งมาเป็นมือขวา หรือว่าจะเป็นยุคของมิลวานรายวัตที่มีโซรันยาโควิชมาเป็นผู้ช่วยโค้ชแต่ต่างจากยุคของอากิระ นิชิโนะที่เดินทางไกลมากกว่า 4,000 กิโลเมตร โดยที่ไม่มีทีมงานจากประเทศญี่ปุ่นมาเลยแม้แต่คนเดียว และยิ่งไปกว่านั้น เขากลับเชื่อมั่นในฝีมือของโค้ชคนไทย ด้วยการแต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด และโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน ขึ้นมารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้กับเขา และนี่ก็คืออาจจะเป็นข้อดีและข้อเสีย เพราะว่าโค้ชไทยอาจจะได้สืบวิชาจากโค้ชญี่ปุ่น และข้อเสียอาจจะไม่มีทีมงานคู่ใจคอยให้คำปรึกษากุนซือชาวญี่ปุ่นคนนี้อีกด้วย 2. เปิดบ้านเอาชนะ UAE 2-1 13 ตุลาคม 2004 คือครั้งสุดท้ายที่ทีมชาติไทยเอาชนะ UAE ได้สำเร็จ และหลังจากนั้น 15 ปี ทัพช้างศึกไม่เคยเอาชนะ UAE ได้เลยสักครั้งแหละครับ ก่อนที่กลางเดือนตุลาคม 2019 ทีมชาติไทยจะลบสถิติอันเลวร้ายนี้ได้สำเร็จ จากชายที่ชื่อว่าอากิระ นิชิโนะ ในวันนั้นทีมชาติไทยส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น รวมถึงธีรศิลป์แดงดา ขาดไปเพียงเมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์ที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานล่ะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะลูกทีมของอากิระ นิชิโนะสามารถสู้กับยักษ์ใหญ่จากทวีปเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทีมชาติไทยสามารถขึ้นนำไปก่อนจากลูกโหม่งของธีรศิลป์แดงดา ก่อนจะเป็นอาลีมะคุดโหม่งตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก และเริ่มครึ่งเวลาหลังได้เพียง 5 นาที ทีมชาติไทยก็ออกนำอีกครั้งจากการทำประตูของยอดดาวรุ่งอย่างเอกนิษฐ์ปัญญา และนั่นคือประตูแรกในนามทีมชาติไทยของเจ้าบุ๊กอีกด้วย จบเกม ทีมชาติไทยล้างอาถรรพ์เอาชนะ UAE ไปด้วยสกอร์ 2-1 พวกเราเชื่อเหลือเกินเลยครับว่าถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมา 2 ปีแล้วก็ตาม แต่แฟนบอลชาวไทยทุกคนคงยังจำบรรยากาศและความรู้สึกในสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันนั้นได้แน่นอน เช่นเดียวกับพวกเราที่ยังจำบรรยากาศในวันนั้นได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ข้อที่ 3 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอล AFC U23 แชมเปี้ยนชิพ 2020 ประเทศไทยรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 รอบสุดท้าย ซึ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ภายใต้การนำทีมของอากิระ นิชิโนะอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับออสเตรเลีย อิรัก และบาห์เรน โดยทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมน่าประทับใจ เริ่มจากการถล่มทีมชาติบาห์เรนไปแบบขาดลอย 5-0 แพ้ออสเตรเลียแบบเฉียดฉิว 2-1 และเสมอกับอิรักในเกมสุดท้าย 1-1 จบ 3 นัดทีมชาติไทยเก็บได้ 4 แต้ม ตีตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทีมชาติไทยต้องโคจรไปเจอของแข็งอย่างซาอุดิอาระเบีย และผลเป็นอันว่าชัยชนะตกเป็นของยอดทีมจากตะวันออกกลาง ซึ่งแม้ว่าทีมชาติไทยจะไปไม่ถึงฝัน แต่นักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชในชุดนั้นต่างได้รับคำชื่นชมจากสื่อและแฟนบอลชาวไทยกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ 4. ให้โอกาสแข้งหน้าใหม่และดาวรุ่ง พิธิวัตร สุขจิตธรรมกุล เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ เอกนิษฐ์ ปัญญา นี่คือบรรดาแข้งที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวหลังอากิระ นิชิโนะเข้ามารับงานคุมทัพทีมชาติไทย เพราะกุนซือชาวญี่ปุ่นไม่เคยยึดติดว่านักเตะจะต้องเก่ง หรือว่าอยู่กับสโมสรที่ใหญ่เสมอไป ดังนั้นเราจึงได้เห็นนักเตะดาวรุ่ง หรือว่าแข้งหน้าใหม่อยู่เสมอเมื่อทีมชาติไทยประกาศรายชื่อเก็บตัว ซึ่งนอกเหนือจาก 3 ซุปเปอร์สตาร์ที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนี้ ยังมีธีรพลเยาะเย้ย สถาพรแดงศรี หรือแม้กระทั่งฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์และแข้งอื่นๆอีกมากมายที่ติดทัพทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในยุคของอากิระ นิชิโนะ ข้อที่ 5 สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลชาวไทย แม้ว่าอากิระ นิชิโนะจะไม่สามารถพาทีมชาติไทยเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จ และถูกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศยุติสัญญาในวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในช่วงที่กุนซือจากแดนปลาดิบผู้นี้ดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชให้กับทีมชาติไทย เขาสามารถปลุกกระแสฟุตบอลไทยให้กับแฟนบอลชาวไทยมีความหวังในการเห็นธงชาติไทยไปโบกสะบัดในศึกฟุตบอลโลกได้อีกครั้ง แต่ด้วยอุปสรรคในการทำงานหลายๆอย่างดูไม่เป็นที่น่าพอใจและไม่ค่อยเป็นใจให้กับกุนซือชาวญี่ปุ่นคนนี้ทำให้ทีมชาติไทยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ แต่พวกเราก็เชื่อแหละครับว่าตลอดระยะเวลาเกือบ 3 ปีที่อากิระ นิชิโนะสามารถทำงานให้กับทัพช้างศึกมีความตั้งใจมุ่งมั่นและทะเยอทะยานในการพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จให้ได้ ท้ายนี้พวกเราทีมงานสุภาพบุรุษลูกหนังขอขอบคุณอากิระ นิชิโนะที่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนบอลไทย และขอให้อากิระ นิชิโนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอาชีพของเขาต่อไป ไซโยนาระ และนี่คือสกรีนบอลไทยในเรื่องของ 5 ผลงานเด่นทีมชาติไทยในยุคของอากิระ นิชิโนะแฟนๆช้างศึกทีมชาติไทยคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเพจสุภาพบุรุษลูกหนัง และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังใน YouTube ด้วยนะครับ และในครั้งหน้าเราจะมาสกรีนเรื่องราวอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ ในครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ